วันนี้ปินมาลองชิมเมนูประจำถิ่นเมืองจันทบุรีที่ร้านจันทโภชนา มากันหลายๆ คนจะได้ชิมหลายเมนูค่ะ น้ำมะปรี๊ดโซดาสดชื่นเปรี้ยวซ่าจนคุณแม่ต้องสั่นหัวเลยค่ะ สั่งมาหลายเมนูเลยค่ะ มีจ๋าหย่อยำผักกูด ปูนิ่มทอดกระเทียม เมนูที่ปริ้นอยากมาลองมากๆ ในวันนี้ปลากระพงต้มระกำใส่กระวาน รสชาติและกลิ่นของซุปจะมีมิติของระกำและกระวานหอมมากๆ สดคล่องคอสุดๆ เลยค่ะ เมนูนี้ถ้าไม่สั่งเหมือนมาไม่ถึงเมืองจันทร์เส้นจันทร์ผัดปู ตัวเส้นนุ่มหนึบดีแต่หวานเกินไปนิดนึงค่ะ มาต่อกันที่เมนูโบราณแซงว่ากุ้ง รสชาติดีมากๆเลยค่ะ หอมสุดๆ ใครชอบสมุนไพรแนะนำจานนี้เลยนะคะ อีกเมนูที่มาจันทร์ต้องสั่งหมูชมวง มีรสเปรี้ยวตัดหวานเค็มเผ็ดปลาแรมรสชาติดีค่ะ ถั่วฝักยาวผัดกะปิกุ้งแห้งของที่นี่ถั่วจะไม่กรอบแต่หอมกะปิกับกุ้งแห้งมากๆค่ะ แกงหมูผัดขิงแห้งรสไม่จัดแต่เผ็ดและหอมสมุนไพรค่ะ อิ่มอร่อยเกลี้ยงทุกจานเลยค่ะ